ออกมาก็เอากูเลยนะ
อะไร
นี่วันนี้มีนักร้องมา
ใครอ่ะ
นิวคันที่
ว้าว
โดนัท <laughs> เฮ้ยวันนี้เสียงไม่ไม่ไม่อำนวยเลยวันนี้
โดนัทมียังรู
ไอ้โดนัทยังมีรู้
แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ
เอออันนี้เพลงเขาดังอยู่แล้ว
เพลงก็ดัง
แต่ว่าแต่ว่าฉากนี้พบกับเจ้าของเพลงรักจุงเบย
ใครอ่ะ ฮะ
เฮ้ยมึงดูเขาพูดกับเพลงกูงี้ดิ เฮ้ยมึงดูดิ
อ๋อของน้องเบลหรือเปล่าโทษไอ้หนู
เออ รักจุงเบย
เขาออกจะดังลุงไม่รู้จัก
เออไม่
กูถามจริงนิวคันที่เนี่ยกี่สิบล้านวิวนะก็เยอะอยู่ดังด้วย
อืม
ใช้เวลาเดินทางกี่เดือนวะ ของกูนี่สองล้านเต็มเต็ม
ไอ้ไอ้ไอ้หนูแม่เจ้าภาพคอยอยู่
โอ้โห
สองล้านเต็มเต็มเพลงกูอะ
ใช้เวลาไม่นาน
สิบปีเห็นจะได้ สิบปี
เออ
ไปรับตังค์ก่อน เดี๋ยวก่อนใจเย็นแม่
ขอบคุณ
นะฮะ
แม่ก็จะเพิ่งด่วนตัดสินใจ
แม่ใจเย็น อ่าอยู่ให้รางวัลก่อนแล้วค่อยกลับ
แม่ราตรี
แม่จ่ายตังค่าลิเกยัง
อ้าวเฮ้ยไอ้ทำไมไปถามอย่างนั้นล่ะเฮ้ย
ทำไมต้องพูดแบบนั้นกับ
กูถามแม่เขา
เจ้าภาพที่มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านแบบนี้
กูไม่รู้ แม่จ่ายแล้วนะขอบคุณครับจะได้เล่นอย่างสบายใจ
เออ
โอ้ยแม่เขาหาเราทุกปีแหละขอบคุณครับ
ภาพร่ำรวย
ไอ้หนูไปเข้ารถห้องน้ำเจ้าภาพมายังอ่ะ
ร่ำรวย
โอ้ผมไม่ไปคนนึงแล้ว
เดี๋ยวไป ทำไมอ่ะ
อ่ะทำไมอ่ะ
ผมขี้หนาว
ห้องน้ำติดแอร์เหรอ
โอ้แสดงว่าติดแอร์ระบบ วี ไอพีเลยนะครับถ้าพี่น้องมีงานนะครับสนใจรถห้องน้ำแล้ว
ขอบคุณครับ ฝั่งนู้น ครับ
ทางเจ้าภาพรับจ้างทั่วประเทศเลยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับขอบคุณแม่ฟ้านะครับ
ขอบคุณครับ ขอให้ร่ำขอให้รวย
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอให้ถูกหวยรางวัลที่สอง
อ่ะแล้ว
ที่หนึ่งดิ
แล้วที่หนึ่ง ที่หนึ่งผมถูกของผมเอง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่า รางวัลดีก็เล่นไปเรื่อยรางวัลหมดก็เลิกแค่นั้นแหละ
เฮ้ย
ครับ เฮ้ยรีบเล่นรีบเลิกเว้ยเดี๋ยว
แม่ราตรีครับ
รางวัลครับ
แม่
สวัสดีครับ
แม่ สั่งให้ ให้เขาปิดไฟหมุนๆได้ไหมครับ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
หมุนตาครับ
มึงก็อย่าไปมองมันดิ
แล้วอันหนึ่งมันก็หมุนไม่เร็วเท่ากัน
ครับ พี่เต๋าพี่เต๋าฝั่งนี้ด้วยนะ
จ้ะ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกความรักหมดแหละ พี่สวัสดีครับ
เฮ้ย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 
อะไร
มาฟังกันก่อนนี่กูจะร้องก่อนไง
ตกใจหมด ขอบคุณครับถ่ายรูปจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณ
ถ่ายมึงด้วยจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ ทำไมรูปร่างกูไม่เตะกล้องพี่เขาเลย
จะไปเตะทำไมล่ะเอาไว้ถ่าย
เอาน้องเบล
ครับ
ประกาศน้องเอสรับรางวัลหน่อยดิ เออ
ครับขอบคุณครับ
เออน้องเอสมาด้วยวันนี้เออ รับรางวัลนักร้องดาวเด่นแห่งปีครับททบห้า
อืม
วันที่ยี่สิบหกนะครับวันที่ยี่สิบหกนะ
อืม เออลุงเขาก็ประกาศกันเขาจะให้กูพูดทำเหี้ยอะไรวะ
ไม่ใช่เพราะเองนั่งอยู่หน้าเวทีคนก็เห็น ใช่ป่ะ
ผมไม่รู้ผมไม่รู้รับรางวัลอะไร
รับรางวัลนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เออเวลาสิบห้าจุดศูนย์ศูนย์นนะครับ
สิบห้า จุดศูนย์ศูนย์นครับที่ไหนที่ไหนนะ
เออ ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก
สถานีวิทยุทัศน์ระบบครับ
ช่องห้า
ห้า
เออ
เอ็ดไปรับ
ใช่
เอ็ดรางวัลคนเป็นโรคยอดเยี่ยมอะไรอะ
เฮ้ย
ฮะ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
โอ้โธ
ใครจะไปรู้หรอพระเอก
นักร้องดาวเด่นนักร้องดาวเด่นหรือว่า
ร้องดาวเด่นนักร้องดาวเด่นนะดังไงนุ่นนางตาเหลืองอยู่ข้างหลังเนี่ย
เออ
อดนอนอดนอน
อดนอนอดนอน
เออ
ขอบคุณครับ
ช่วงนี้นอนน้อยกูก็นอนน้อย
ทำไมนอนเฮ้ยแม่งวันนี้ไม่ได้นอนกับเมียเลยนอนกับฟาง
เออ รู้อะไรไม่ได้เหี้ยเดี๋ยวก่อน เล่าอะไร
เธอก็ไม่ปลุกเธอก็ไม่ปลุกฉันเลยฉันนอนคนเดียวฉันเหงานะเนี่ย ใช่ป่ะ
ล็อกก่อนเดินเดี๋ยวจะถีบไปล่วงเลย
ไม่เคยอ่อนโยนโจรฉันพยาแต่มีหน้าตาลุกหลิก
ไปไป
เฮ้ย ลุกหลิกลิ้นตลบ
ไป
อีกทางเชิงรบแผ่วคองทั้งเพลงกระบี่ตีกระบองถ้าฉันยังชู้ทางช่องลบหลีก
รู้จักหลบแล้วก็เป็นปีกแม่รู้จักหลีกแล้วก็เป็นหางรู้จักคางก็เป็นคางแต่พอรับหลังผมก็ขยิกขยิก
ผมชอบแม่สาวสมัยใหม่ ที่แม่ชอบใส่ละพลาสติก เอาพลาสติกมาทำกระโปรงแถมเขียนคิ้วกงและดินสอแม่ช่างผัดหน้าเสียจนละออแม่ช่างชอล่อหน้าหยิกหน้าหยิก
เห็นสาวหน้าหยิกฉันอยากจะได้นี่แหละนิสัยของฉันแต่หน้าเวทีที่นี่เท่านั้นหลังโลงเจอฉันแล้วก็จะฉีกจะฉีก
ตลกคนไหนทำให้ไหลลงตลกคนไหนทำให้ไหลลง
ติดต่อหลังโลงได้อีกได้อีกวันนี้
อ้าวขาดใจตายทั้งคู่เลยมั้งนะ
โอ้ยเกือบไปแล้ว เกือบได้รางวัลเป็นโลกอวอร์ดแล้วกู
ในนามข้าพเจ้าเอง
ชื่ออะไรวะ
มหาราชา
มึงเล่นเรื่องอะไรเนี่ย
ไปดูหนังอินเดียมาดิ
อย่าปั่นดิกูยิ่งลืมเรื่องอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวรอให้แม่แกนั่งที่เรียบร้อย
เออเออ
ขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่นะครับ
เที่ยงคืนก็มั้ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
เจอกันแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลย
สวยเหมือนเดิม
ไม่ให้รางวัลเหมือนเดิมเลย หยอกหยอกแม่หยอกนะนั่งที่ มึงชื่ออะไรชื่อ
ดุน
ชื่อดุน
เออ
กูดำเราสองคนเป็นเพื่อนกัน
ดุนดำ เออ
เราไม่มีพ่อมีแม่แต่พ่อขุนโจรเนี่ยเขาเก็บเรามาเลี้ยงเขาไว้
อือฮึ
รักเหมือนลูกเลยเฮ้ยแต่แปลกนะโชคชะตาฟ้าลิขิตมึงกับกูไม่ใช่พี่น้องท้องเดียวกันแต่เราก็รักกันได้วะเพื่อน
ใช่ เหรอ